มีการปวดข้อมือตรงนี้เนาะที่เรียกว่า De Quervain นะเกิดจากไอ้ปลอกหุ้มเอ็นตรงนี้ที่มันอักเสบเจ็บตรงนี้เวลาคนไข้ทำนิ้วเนี้ยกดลงไปตรงนี้จะเจ็บเยอะเลย
ค่ะ
เนี่ย
ตึงยกขึ้นไม่ได้เลย
ตึง เกิดจากวันก่อนไปกลับรถแทรกเตอร์แล้วก็ไปบีบยกบีบยกบีบยกใช้นิ้วหัวแม่
ใช่ค่ะใช่
นิ้วหัวแม่มือเนี่ยเยอะ
ค่ะ
นี่เลยเนี่ยดูนี่แม่นี่นะเส้นเอ็นนะเส้นเอ็นปกติดีไม่มีปัญหาเนาะพอมาถึงตำแหน่งที่แม่เจ็บเห็นไหมมันบวมขึ้นมาตรงนี้เห็นไหม
ค่ะ
แล้วไอ้ที่ว่าพังผืดหนาๆคือตรงนี้นะ
ค่ะ
เนี่ยที่มันหนาๆตรงเนี้ยเนี่ยพังผืดตรงเนี้ยที่มันหนาๆขึ้นมา เนี่ยดำๆนี่เป็นน้ำที่มันอักเสบเดี๋ยวเราตัดตามแนวของเส้นเอ็นเลยนะนิดนึงนะจ๊ะ เนี่ยเห็นไหม เห็นไหมไอ้ตรงเนี้ยเส้นเอ็นมาดีเลยเห็นไหม
ค่ะ
ไอ้ตรงเนี้ยที่มันหนาตัวขึ้นมาตรงนี้ไง ว่าปลอกหุ้มเอ็นอักเสบคือตรงเนี้ยที่มันหนาตัวขึ้นมาแม่
ค่ะ ค่ะ
เนี่ยเดี๋ยวเราจะตัดพังผืดตรงนี้แหละที่ว่าเป็นพังผืดนี่แหละ
ค่ะ
แล้วจะฉีดยาให้แม่ด้วยมันจะได้เบา ตอนนี้มันเจ็บเยอะแล้วเอ็นมันอักเสบไหมดำๆเนี่ยเป็นน้ำที่มีการอักเสบด้วย นะ
ค่ะ
ไม่ต้องกลัวแม่งอศอกให้หมอนิดนึงนะจ๊ะ นี่นะเข็มเราเข้ามาแล้วเนี่ยตำแหน่งนี้เลยแม่จ๋า
เออไม่มอง
ที่โอ้ไม่อยากมองกลัวเนาะเนี่ยตำแหน่งยาวิ่งไปปลายนิ้วนิดนึงนะ นิดเดียว ตรงนี้เลยที่หนาตัวตรงเหนือเข็มตรงนี้นะ
อืม
ตรงนี้เลยเนี่ย
อุ้ย
ตึงๆหน่อยนะ เห็นไหมเนี่ยตรงนี้พังผืดตรงนี้เนี่ยที่หมอกำลังตัดอยู่ตรงนี้จ้ะ
ค่ะ
ตรงนี้เป็นพังผืดเลยครับแม่ครับ เนี่ยนิดนึง ตรงนี้แหละที่มันหนาตัวขึ้นมาไหม
ไม่มีน้ำเหรอคะอุ๊ยอุ๊ย
มีน้ำนิดนึง
อุ๊ย ไปถึงปลายนิ้วเลย
นิด อ๋อมันเป็นเส้นประสาทตรงนั้นนิดนึง ฉีดทั้งตัดแล้วนะมันไม่น่าจะคืนมาอีกแล้วนะแม่ แม่ลองกำเหยียดดิเจ็บอยู่ไหม ยามันวิ่งมานี่แล้วนะ
คือกางได้นะแต่ว่าถ้าขึ้นอย่างนี้
ไม่ต้องกลัว ขึ้นดิเจ็บอยู่ไหม
เออดีขึ้นค่ะ
กลางได้สุดเนาะ
กางได้
โอเคนะ
ทีกางไม่ได้
โอเคเรียบร้อยแล้วจ้า